ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Escape <laughs> ปี 2003 ครับ สีสันรอบคันตามสภาพตามการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยสะเก็ดทงสะเก็ดหินมั่ง รถต่างจังหวัด หลังคาซันรูฟนะครับ ภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้ แอร์หนาวนะครับ วิทยุมีฟังนะครับ เบาะหลังสไลด์พับเรียบได้นะครับ ฝาท้ายเปิดได้2ชิ้นนะครับ เปิดกระจกฝั่งนี้ นี่ฝาท้าย เก็บสัมภาระได้กว้างขวางนะครับ ส่วนตรงนี้เปิดกระจกข้างบน ประมาณนี้ครับ เครื่อง 3000 V6 นะครับ น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดีครับ มีตำหนิสีสะเก็ดแตกร่อนจุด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  ขายถูกๆครับ ขับดีมากครับรถ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ประมาณนี้ครับ หลังคาซันรูฟเปิดได้นะครับ แต่ปุ่มน่าจะเสียต้องไปไล่เอาหน่อยครับ ปุ่มซันรูฟน่าจะเสีย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงแค่3บานนะครับ ฝั่งคนขับไม่ขึ้นลงนะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี63นะครับ ภาษีขาด2ปีต่อ3ปีนะครับ ขายถูกๆครับ รับได้ก็ขับกลับไปได้เลยครับ รถยนต์นนทบุรีไทรน้อยนะครับวัดสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจอขับส่งให้ได้ครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ลองดูลองชมดูครับ